สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ด อ่ะพามาดูรถหล่อครับ พามาดูรถหล่อโอ้โอ้ยกล้อเลย สับลอยสับลอย แจ๋วนะติดสติกเกอร์ไป ฮีโน่ครับ ห้าร้อย อ่ะถอยเทครับ เข้าทางแคบๆ แมกกะ เมกะ เมกะหรือแมกกะวะ โอ้ มีหมวกด้วย โอ้ย ไม่ถอยเลี้ยวเข้าไปตรงนู้นเลยอะ เออ <laughs> โอ้ย ไม่มีช็อตเด็ดเลยเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ช็อตเด็ดเลย ไปแล้ว
จังถ่ายอัดคลิปรถเจ้าของ
เอาดันทำไม
จะรีบไปไหน
ดูคนขับรถไถครับ อืม
เดี๋ยวเบิ่งช่องเสียหน่อยก่อนแม่
ช่องยังล่ะกดติดตามเนี่ย อย่าเห็นไป
โอ้
หาเห็นบ่เด้อเนี่ย
บ่เห็นว่ะ
โอ้ย <laughs>
อันใดวะ มีไม้เอกด้วยเนาะ
อืม อืม เศร้าทำไมซอโซ่ เฮ้ย นั่นแหละ กดติดตามด้วยดิ แดงๆ เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิ ดู เอาอย่างที่เขา
กดบ่ได้
ฮะ
กดบ่ได้
เฮ็ดบ่เปลี่ยน
ใช้เดี๋ยวนี้
แต่เขาไปช่องเขาได้ไหมล่ะ
เข้าไปช่องเขา ใช้ระดับ
อย่าตูดไปตัว
ใช่
ตูดไปเยก เขาวิดีโอตัวมันบ่เห็นเลย
อ๋อ
กดถูกใจก็ได้ตัว
ไหนไหนรถดำ
ไปเยก
เนี่ย
ไปเยกใช่ล่ะเออนั่น
เนี่ย
เออ
เนี่ยมันก็มีดำดำสามเมตรให้อยู่แล้วว่ามัน
อันนั้นทั้งอูโชคชัยทั้งสามเมตร ไป ดันดินทำไม โอ้ย
โอ้ย ปะไปยัง
<laughs> มาดูฝีมือ โอ้โอ้ยังไงนกจอกตกห้างวะ นี่นกจอกน้อยมดแดงจวนวะ โอ้น่าสงสารจังเลย เฮ้ย มดแดงสมกัด เอาเดือกเอาไว้ เอา มาดู L สี่ห้าศูนย์แปด ดันดินครับ ติดโรตารี่มาด้วย โอ้ย เอาเกียร์กับว่าเหยียบคาดดีๆ เอา เอา โอ้ ตำเสาเฮียนซะได้ล่ะทำ ไฟก็ว่าปิด ไฟก็ว่าปิด
เกียร์ว่าเป็นแต่ว่าเป็นคัดเกียร์
ไฟก็ว่าปิด โอ้ยเสาเฮียนเสาเฮียน อิหยังอ่ะ <laughs> มีตุ๊กตาว่า เออ ผู้ใดเอาใส่วะ L สี่เจ็ด เอ้ยสี่เจ็ดมาสี่ห้าครับ โทษทีขอเอาไปครับ โอ้ยางหน้ามันโลนแล้วนะ เออ โอ้ มันถมใส่แล้วเนี่ยมันก็บ่อยู่ฮะพี่วะ ดินบ่ฮอดพี่จักเที่ย
ข้างล่างตัว
อย่ามาดันพี่ขึ้นไป รถดำกว่าจะมาครับโอ้ขาโดนครับพี่น้อง รอนานรอนาน
เกียร์ว่าเป็นอยู่
ฮะ โอ้ยไปอยู่แตะมองหัน อย่าเฝ้าดันขึ้น อย่าเฝ้าดันขึ้น อย่าเฝ้าดันขึ้นไปดันดันไปพุ่นก่อน ดันออกดินไปยายยายยายไปพุ่นก่อน เออยู่ไปพุ่นยู่ไปยู่ไปไกลพุ่น ดันไป เออดันไปสั่นละอันละ ที่พูนกองขึ้นแหงบ่แล้วเป็นเลย
อัดไปว่า
เด้ เอามือใหม่มือใหม่ <laughs> ออกตัวครับมือใหม่ เออแคบไปละ อะไรแคบไปแคบไป เออปาดกินไปเรื่อยๆนั่นแหละ แก้วแก้ว นี่ก็ปาดไป
จังหวะคนไทย
นะ ไม่ต้องออกไม่ต้องออก รถดำวิ่งคันเดียวครับ วิ่งไกล รอนาน เกือบยี่สิบนาที กว่าจะมาแต่ละเที่ยวครับ วิ่งไกลก็ถือว่าถูกนะครับรถละร้อยเจ็ดสิบบาทครับ เจ้าของที่บอกว่างั้นคนขับรถไถครับเจ้าของบ้าน เที่ยวละร้อยเจ็ดสิบ เออดันอย่างนั้นแหละ
ง่วงก็ไปนอน
ฮะ
ทำไม
ยัง
ง่วงก็ไปนอนง่วง
โอ้โห ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย จะเที่ยงแล้ว เออโอ้ยล่อหน้าหมุนปันบักปิน
อย่าเบาพอดนะ
ไปเปลี่ยนยางไหม ยางมันมีดอก <laughs> มันมืน อ่ะ คลิปนี้ก็ สงสัยจะรอรถนานครับว่าจะมาถ่ายรถหกล้อซะหน่อย วิ่งคันเดียว ก็ มีแค่นี้ครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคลิปนี้ อ่ะดูรถไถกัน อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ ท่านที่กดให้แล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับผม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ลากันไปด้วย แอล สี่ห้าศูนย์แปด รุ่นนี้รุ่นบุกเบิกครับ หาดูยาก คูโบต้าครับอ่าโอเคครับ โอ้ ไป